สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Yuri's Revenge กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และในวันนี้เราอยู่กับคุณใจโลเลนะครับ เป็นอิรักสีฟ้านะฮะ และทีมงานของเขานะครับ คุณ 555 เทพคอมนะครับ อิรักสีเขียวนะฮะ แล้วก็ฝั่งนี้คุณออนนะครับ อิรักสีเหลืองนะฮะ เป็นอิรักกันหมดเลยนะครับ ฝั่งบนนะฮะและทีมงานฝั่งล่างนะครับ คุณอาตองนะครับ เป็นอิรักสีม่วงนะ แล้วตรงนี้คุณแจ็คลูกอีสานนะครับ เอ๊ชื่อคุณนะฮะ เป็นอเมริกาสีส้มนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ Desktop Error Desktop Error นะฮะ อิรักสีน้ำเงินนะครับผม วันนี้เราก็อยู่กันในแผนที่ที่มีชื่อว่าดามอกนะฮะ หลายๆท่านก็อาจจะคุ้นชื่อนี้กันดีนะครับ ซึ่งปกติเนี่ย map ดามอกเนี่ยจะเป็น map กลางคืนนะฮะ แต่ว่าอันนี้นี่เหมือนมีคนเอามาทำใหม่นะครับ ให้มันเป็นแผนที่เวลากลางวันนะ มันก็จะสว่างหน่อยนะครับ ก็จะเล่นง่ายขึ้นมานิดนึง แต่ว่าบางทีอาจจะทำให้รู้สึกแสบตานะครับ แต่ก็ไม่แสบตาเท่าแผนที่หิมะนะ โอเคไร้สาระกันแต่พอควรนะครับอ่ะ ถึงแม้ว่าจะทำใหม่แต่ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับ ก็คือการที่จะมีบ่อน้ำมันอยู่หลังบ้านนะ คุณก็ควรที่จะสร้างวิศวกรขึ้นมาแล้วก็ยึดนะครับ พอยึดปุ๊บคุณก็จะสามารถสร้างโรงเก็บแร่เพื่อที่จะเก็บพลอยได้นะครับ อย่างเช่นสีม่วงนะฮะ สีม่วงกับสี น้ำเงินนะฮะ แต่ว่าสีส้มเนี่ยคุณแจ็คลูกอีสานเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่เก็บพลอยนะครับ ไปเก็บทองก่อนนะฮะ แต่ว่าถ้าเก็บพลอยเนี่ยก็จะดีกว่านะครับ เพราะว่ามันจะได้เงินเยอะกว่านะ สีฟ้าออกแมงมุมมาแล้วนะครับ เทอโรโดรนฮะ unit ปั่นป่วนนะครับ โอเค ข้างบนนี่คือสร้างโรงเก็บแร่ไว้ข้างๆ กองพลอยหมดเลยนะ ทั้ง3ท่านเลยนะครับ แต่ว่าฝั่ง ด้านฝั่งล่างนี่เพิ่งจะสร้างนะครับผม เอาโรงเก็บแร่มาเก็บ2คันด้วยนะ โอเค สีส้มเล่นเป็นพันธมิตรนะครับ เล่นเป็นอเมริกานะครับ การลงเรดาร์อย่างไวนี่ก็จะเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับทำให้คุณสามารถ ใช้ unit พิเศษของอเมริกาได้ก็คือพลร่มนะฮะ ซึ่งมันจะปล่อย GI ลงมา 8 ตัวนะครับ ดูสิ สีเหลืองไรโน่ออกมาแล้วนะฮะ ไรโน่ รถถังไรโน่ ของสีเหลือง สีฟ้าก็ออกมาเช่นกัน สีเขียวยังไม่เห็นนะครับ มาแล้วนะฮะ ช้าไปหน่อยนึงนะฮะ สีเขียวแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพื่อนคอย support ได้อยู่แล้ว แล้วก็มี สีเหลืองสร้างโรงงานสงครามหรือว่าโรงรถนะครับ ข้างๆฐานสีเขียวไว้ด้วยนะ ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ เผื่อแบบเพื่อนโดนบุกเนี่ย ตัวเองจะได้ปั๊มรถ ออกมาช่วยได้ทันนะฮะ แต่ว่าตอนนี้สีส้มวิ่งมาแล้วก็วิ่งกลับนะครับ เป็น Guardian GI IFV นะฮะ ใช่ไหม ใช่แหละ ใช่นะครับ ก็เป็น unit ที่ถือว่าโอเคนะครับ ในการต่อกรกับฝั่งโซเวียตนะ คือ IFV ถึงแม้ว่ามันจะเบานะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าข้างในนี่เป็น Guardian GI เนี่ย มันก็จะทำ damage ได้ดีกว่าเป็นจรวดปกตินะฮะ หมายถึงทำ damage ให้กับพวกยานเกราะนะ ซึ่งเราก็รู้กันดีนะครับว่าอาวุธของ Guardian GI เนี่ยเป็นจรวดต่อต้านรถถังนะ แล้วสีเขียวย้ายฐานใหญ่ลงมากลางด้านล่างนะครับไว้เอ้ยทุย เขาเรียกว่าอะไรนะวัดใจสุดๆเลยนะ การทำงี้มันก็จะเสี่ยงนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าคุณมี กองทัพไว้ป้องกันได้ดีก็จะโอเคนะครับอย่างตอนนี้โอ้ไหลไปหาสีม่วงแล้วก็มาเจอกับสีส้มนะครับไหลมาหาสีส้มนะฮะ ก็ไปส่งหมาวิ่งเข้ามาหมาโดนยิงตายก่อนนะครับ GI สามารถสกัดไว้ได้นะครับเพราะว่าตั้งป้อมแล้วนะครับเปลี่ยนอาวุธเป็นปืนกล M60 นะฮะ damage มันก็จะเยอะหน่อยนะโอเคสีส้มกับสีน้ำเงินสีส้มเข้าของซาโคโนสเฟียสีน้ำเงิน Iron Curtain มาแล้วแล้วตอนนี้สีน้ำเงินสีฟ้าบุกลงมานะครับสีน้ำเงินยังไงครับสีน้ำเงินยังไงดูยังไงยังไงกำลังรบก็เหนือกว่าอยู่แล้วครับสามารถไล่กลับไปได้นะฮะ สีส้ม Battle Fortress มาแล้วนะครับผมโอ้โหแล้วสีเขียว คือกลางฐานตรงนี้เนี่ยสามารถ expand โรงเก็บแร่ได้นะฮะเพื่อที่จะเก็บพลอยบริเวณกลางแผนที่นะครับนั่นทำให้ฝั่งสีเขียวนี้มีรายได้สูงมากนะ เท่าที่ดูแต่ว่าตอนนี้นี่ฝั่งตรงนี้คือสีฟ้ากับน้ำเงินใส่กันอยู่นะครับมีเขียวไหลมาช่วยนะฮะมีอาการกระตุกเล็กน้อยถึงปานกลาง สีส้มว่าไงครับส่งพลร่มมาจะโดดลงตรงไหนครับถ้าลงตรงนี้นี่โดนรถเก็บแร่เก็บหมดแน่นอนครับผม เขาก็เลยไปปล่อยที่หลังฐานนะครับแต่ว่าลงตรงนี้ไม่แน่ใจนะว่า sentry gun มันยิงถึงหรือเปล่า แล้วเมื่อกี้ใครสร้างธัญญาอ๋อก็ต้องมีแต่สีส้มสิฮะ ถามแปลกๆมีราดออกมาแล้วนะ เป็นยังไงครับสีเขียวกาจะเข้าแต่ก็เข้าไม่ได้นะครับแต่ตอนนี้สีฟ้าไหลเข้ามาในฐานสีน้ำเงินได้แล้วนะฮะเอ้ยสีน้ำเงินกองทัพหายไปหมดครับโอ้ น่าจะโดนเก็บจากศึกการปะทะเมื่อกี้นะครับเอาโรงรถแตกไปแล้วนะฮะไม่ใช่ฐานใหญ่แตกนะครับสีน้ำเงินนี่เพิ่งจะสร้าง IC ไปนะฮะแล้วก็โอ้โหโดนสีฟ้าเก็บแบบ ง่ายๆอย่างนี้เลยนะฮะเพราะว่ากองทัพสีน้ำเงินโดนเก็บ เรียบนะครับก่อนหน้านี้แล้วในขณะเดียวกันทางฝั่งขวานะครับเหลืองกับเขียวก็เข้ามาแล้วนะฮะ เหลืองนี่ก็ใส่กับสีม่วงเขียวนี่ใส่กับสีส้มแต่ว่าตอนนี้เขียวไหลมาหาสีม่วงแล้วนะครับ ยังไงครับไม่น่าจะไหวนะครับจังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ สีน้ำเงินแตกไปแล้วนะคุณ Desktop Error นะฮะ สีส้มสร้างโรงรถเพิ่มเลยนะสีส้มแล้วยังไงครับฐานใหญ่สีม่วงแตกเรียบร้อยฮะไม่เหลือนะครับโอ้ผมว่าสีม่วงคุณอาตองนี่ต้องกดยอมแพ้แล้วนะฮะ คาดคะเนจากสายตายังไงยังไงก็แพ้นะครับไม่ไหวนะครับ เพราะสีเขียวไรโน่เขาเยอะมากนะฮะเขามีโรงรถกี่ที่1 2 3 4นะฮะ1 2 3 4มีโรงรถ4ที่แล้วเขาก็มาขยายฐานเก็บพลอยบริเวณกลางแมปด้วยนะ กำลังทรัพย์ก็เยอะนะครับกำลังรบก็จะเยอะตามนะตอนนี้ก็คงไม่ต้องพูดอะไรมากแล้วนะครับ อย่างที่เห็นนะฮะ ต้องพูดไม่ต้องวิเคราะห์มากแล้วนะฮะเรียบร้อย ฐานใหญ่บึ้มไปแล้วนะ สีม่วงคุณอาตองกดยอมแพ้ไปแล้วนะครับว่ายังไงครับแจ็คลูกอีสานเรียบร้อยฮะ ชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณเทพความคุณใจโลเลและคุณอ่อนนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะหรือจะโดเนทมาให้ก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับขอบคุณครับ